สวัสดีครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์อีกแล้ว วันนี้พี่ฮีโร่มา อยู่ในเฟสที่2วันนี้ บริษัท เจียเว่ย ต้องการรับสมัครพนักงานจำนวนมากเลย เอาตำแหน่งแรกตำแหน่งพนักงานสโตร์จำนวน2อัตรานะครับ เนี่ยรับเป็นเพศหญิงนะ น้องๆที่จบใหม่ เนี่ย รีบโทรมาสมัครเลยรับเป็นเพศหญิงนะครับอายุ 20-32 ปี การศึกษาระดับม.3 ขึ้นไปหรือเทียบเท่านะครับสูง 155 เซนติเมตรขึ้นไป ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นะครับ มีความรับผิดชอบขยันอดทนยกงานหนักได้นะครับ เข้าเช้าตลอดไม่มี OT นะครับ หลักฐานการสมัครก็สำเนาบัตร1ชุดนะครับทะเบียนบ้าน1ชุด สำเนาวุฒิ1ชุดนะครับรูปถ่าย1นิ้ว1รูปนะครับ บริษัทเป็น บริษัทบริหารงานโดย นักลงทุนชาวไต้หวันนะครับ ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI สวัสดิการก็จะเป็นเบี้ยขยัน OT โบนัสประจำปีลาพักร้อนประกันสังคม สำหรับผู้ที่สนใจสามารถยื่นใบสมัครพร้อมสำเนาหลักฐานเอกสารประวัติส่วนตัวได้ที่ตนเองที่ ฝ่ายบุคคลนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 โมงถึง 16 นาฬิกานะครับ เบอร์โทร 038 465 577 ถึง 80 นะครับ หรือว่า 081 782 8946 นะครับ ตำแหน่งที่2เป็น พนักงานแม่พิมพ์มูล อันนี้ตังดีเนี่ย พนักงานแม่พิมพ์เนี่ยตังดีมากเลยนะ ถ้าเป็นเพศชายนะครับอายุ 23 ปีขึ้นไป ผู้การศึกษาปวช ปวส ไม่จำกัดสาขา หรือสาขาช่างกลนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ มีความรับผิดชอบขยันอดทนสามารถเดินทางมาทำงานเองได้นะครับ หลักฐานการสมัครก็ตามนี้เลยนะ ตำแหน่งที่3อันนี้ก็เป็นสโตหญิง บัญชี1อัตรานะครับ ด่วนขึ้นป้ายว่าด่วนหมดเลยเนี่ยเห็นไหม เพศหญิงอายุไม่เกิน35ปีวุฒิปวสขึ้นไปไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์พื้นฐานได้มีความรับผิดชอบขยันอดทนสามารถเดินทางมาทำงานเองได้นะครับ เอกสารก็ประมาณนี้นะ ตำแหน่งที่4พนักงานบรรจุสินค้า packing จำนวน2อัตรานะครับเป็นเพศหญิงโอ้โหนี่รับแต่เพศหญิงเยอะเนี่ย มีเพศชายอันเดียวเอง เพศหญิงอายุ25ปีขึ้นไป วุฒิการศึกษาม.3 หรือเทียบเท่า ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์มีความขยันอดทนสามารถเดินทางมาทำงานเองได้นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายเป็นแม่บ้าน1อัตรา ไม่จำกัดวุฒิไม่จำกัดอายุ สามารถเดินทางมาทำงานเองได้นะครับ เข้างาน 6:50 ถึง 18:50 นะครับ เอกสารของแม่บ้านก็จะเป็นสำเนาบัตร1ชุด ทะเบียนบ้าน สำเนาวุฒิการศึกษา1ชุด รูปถ่าย1นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะ แต่ว่าน้องๆที่ ถามพี่ฮีโร่มาเยอะว่าให้พี่ฮีโร่หางานผู้หญิงให้นะครับเนี่ยมี1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่ง4ตำแหน่ง นี่เป็นพนักงานชายตำแหน่งเดียวนะครับ นี่นะครับรีบมานะ ตั้งอยู่ที่เฟสที่2นะครับ เฟสที่2บริษัทสะอาดสะอ้าน สวยครับ ก็ ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นด้วยรับผู้หญิงเยอะมากเลย นานๆนะครับนานมากกว่าจะเปิดรับผู้หญิงเนี่ย เมื่อต้นปีที่แล้วนี่ เดินไปตรงไหนหาตรงไหนก็ ผู้หญิงไม่รับนะครับ อันนี้รับผู้หญิงโอ้โหรับเยอะมากนะครับ น้องๆทุกคนก็รีบมานะ รีบมาหรือว่าโทรมาก่อนก็ได้โทรมาถามก่อนเลยว่า พี่คะเต็มหรือยังได้คนหรือยังหนูอยู่นู่นอยู่นี่หนูกำลังจะไปสมัครงานค่ะ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีจากคลิปของพี่ฮีโร่นะครับวันนี้พี่ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์มาใต้คลิปเนี่ยอยากถามอะไรถามมาเดี๋ยวพี่ฮีโร่จะไปหาถึงบริษัทเลย โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย